แต่แค่ข้างนอกข้างนอกทำไม่ได้ นิดเดียว
แสงโสมกับอัปปาก้ายังไม่เข้ามาเลย
เข้ามาครับเข้ามา ตามมาเด้อ ตามเข้ามาเลย
โอ้ย
ผมส่งมาแล้วปาก้ามายัง
Look here. Look here.
รอปาก้านะฮะ มาแล้วปาก้าปาก้าอยู่ไหนปาก้าปาก้า ปาก้าเดี๋ยวปาก้า อาปาก้าไม่เห็นไม่เห็นอาปาก้า อาปาก้า โอเคอาปาก้าเหล่าลมเข้ามา มาแล้ว เราสามคนเนี้ยถ้าโล่มันเหลืองๆนะเราชักแกลลิ่งรอเลย เปลี่ยนกันชาร์จยิงเลยไม่งั้นหมอเราจะตุยนะ หมอเราตุยนะ <laughs> ผมบอกแล้วไงว่าคนที่เล่นข้างในอ่ะอย่าพยายามออกไปยิงใกล้ประตู ถ้าไปยิงใกล้ประตูนะก็คือมันก็จะตุยนะมันก็จะเพิ่มง่ายนะฮะ นะ พร้อมทุกคนพร้อม พร้อมครับไป ไม่ต้องยิงเลยนะข้างนอกเตรียมเตรียมอื้อแล้วก็เตรียมเข้าประตูอย่างเดียวจะอื้อก็อื้อเป็นที่เป็นทางด้วยฮะ มาฮะ อือโอ้ยถอยมาถอยมาทุกคนต่อยมันต่อยสองหมัดอื้อโดนทุกหมัดแล้วบอกไม่โดน ต่อยมันต่อย เห็นไหมผมไปยืนใกล้ๆมันคือผมรักมันมาก รักมากนะผมยืนอยู่ แล้วมันรักใครไม่รู้เฮ้ย เฮ้ย คุณเฟยนี่แทบ แทบเยี่ยวเล็ด วัดจริงแรงเกิน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโหเจ็บหน้าเลย อย่าลืมนะอย่าลืมนะอื้อนะสำคัญมันรักแสงสมนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนข้างในข้างในดูพี่นะดูพี่นะอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะตาทุกคนดูพี่นะ นะหลาลมอาปาก้าหลาลมมาทิ้งตรงนี้นะมาทิ้งตรงนี้นะมุมเดียวกันนะมุมเดียวกันนะมาทิ้งมุมเดียวกันนะตรงนี้นะตรงนี้นะ ตรงนี้นะมาทิ้งตรงเดียวนะไม่เอามาทิ้งตรงนี้ซ้ายซ้ายตรงเดียวกันเลยอย่าไปทิ้งขวาอย่าไปทิ้งขวา จ่าอย่าไปยืนอย่างนั้นจ่าลาวาขึ้นจ่า จ่าไม่ได้ยินเราหรือเปล่า ไปไหนแล้ว จ่าไปยิงตรงนั้นนะจ่าโอ้โหถ้ายิงตรงนั้นได้เรียบร้อยเลย ไปยิงตรงนั้นยิงยิงซ้ายครับยิงซ้ายโอ๊ยโอ๊ย อ่ะชักกระลิ่งครับชักกระลิ่งครับพร้อมครับพร้อม พร้อมนะต้องพร้อมนะ ชักกระลิ่งนะครับผมชักกระลิ่ง โดดละมาโดดละหนึ่งสองสามยิง ยิงพอแต่โล่มันแตกพอนะจ่าอย่ายืนข้างหน้ามากจ่ามันเป็นเพิ่มระวังมันเพิ่มถอยข้างหลังแบบเพื่อนโอเคครับพอ ยิงครับยิง จ่าไปยืนใกล้ประตูคือระวังเพิ่มนะ หลบ ไม้ปลาจะก่อนช่วยอย่างนั้นนะครับสวยมาก เอาอยู่ฉัน โอเค ให้มันเข้ามาให้มันเข้ามา มันหลบแล้ว ระวังใกล้แตกไปซ้ายเอาสวยครับวางซ้ายสวย อาปาเก้อาปาก้าดูระวางตัวเองด้วยนะครับผม จะยิงให้แล้วครับพยายามเร่งให้นะครับผม ก็หลบหลบครับท่านี้หลบนะท่านี้จะโดน โอเค อาจจะเข้าประตูนะครับเข้าประตูนะ แตกแตกไม่เป็นไรครับแตกไม่เป็นไรเข้าประตูไปครับเข้าประตูไป ประตูครับประตูประตูครับเข้าประตูเป็นหลักนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราชักกระสุนแล้วก็เตรียมสู้เฟสต่อไปเลยครับ ทีนี้เราจะเล่นทีนี้มันจะเข้ามาเล่นกับเราในห้อง ใครที่ใกล้แตกนะ ใครที่ใกล้แตกนะมาดูพี่นะดูพี่เป็นตัวอย่างนะ มายืนหน้าประตูนี่เลย ให้มันเป่า ให้มันเป่าแล้วก็พอใกล้แตกยืนตรงนี้ก็ได้ครับพอใกล้แตกปุ๊บค่อยเข้าค่อยเข้าไปเหยียบนะ เนี่ยปั๊บเข้าไปเหยียบเลย มันจะได้ไม่เสียเลือดเยอะครับเป๊ะเนี่ยแล้วก็ออก เนี่ยอันนี้คือใกล้แตกนะ อินเฟยนะอินเฟยนะ จะ ยิงแล้วแสง เฟยไกลๆไกลๆนู่นเลย โอ้ยอันนี้มันทำไมยิงยากจังวะฝั่ง ฝั่งเธอยิงเขายากเลย ฝั่งเธอบอลบัง ใครใกล้แตกไปไปก่อนนะไปไปอื้อก่อนนะหาเวลาอื้อก่อน ไปเข้าห้องน้ำก่อนครับผม โอเคครับนั่นแหละยืนมุมนั้นแหละมันใกล้แตกแล้วค่อยวิ่งเข้าไปเหยียบลาวา มายิงครับมายิง มามา โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วต้องหลบมันต่อยก่อนนะหลบมันต่อยสามทีนะ นั่นแหละครับผมใกล้แตกไปยืนอย่างนั้น ชักกระเร่งครับชักกระเร่ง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  เยี่ยม จ่าจะแตกเหรอจ่าจะแตกเหรอ โอ้ยมันต่อยสามที มันมันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้วมา ยิงครับยิงยิงยิงถ้าไม่ยิงไม่ทันหมอจะล้มนะ ทันครับผมสบายเนี่ยเราต้องพร้อมนิดนึงพร้อมอย่างนี้แหละ แต่ว่าแต่ว่า เมื่อกี้แพ้รอบหนึ่งแล้ว หลบเออยิงเลยทุกคน แต่ว่าที่เราอยู่ เออ เออ อย่าแตกนะอย่าแตกนะตาอย่าแตกนะตายังไม่ได้วาง ตายังไม่ได้วางเลย จ่าแตกวิ่งเข้าไปเลยครับวิ่งเข้าซ้ายไปเลยนะนั่นแหละวิ่งเข้าไปตรงนั้นแหละ เดี๋ยวจ่าแตกว่าอะไรฮะ ระวังโดนจับนะจ่า หลบนะระวังท่าปวดหัวมันด้วยนะท่าปวดหัวมันแรงนะ พี่เงาจะเอาอยู่จริงเหรอ โอ้ยโอ้ยสุดยอด นิสัย สวัสดีน้องวิงนะครับ ใครจะแตกนะครับผม นิสัยบอสมันจับอยู่ที่ เฮ้ย ครับเดี๋ยวครับ เราจะเข้าเว็บเว็บสองแล้วนะทุกคนสู้ๆนะครับ คือบอสหลายมากเวลาโดนเรายิงหลบนะครับหลบนะครับ ฟรีครับยิงฟรีป้าชักกระลิ่งครับชักกระลิ่งเลยชักกระลิ่งเลย ชักกระลิ่งเลยชักกระลิ่งเลยฮิวจ่านะครับฮิวจ่าหน่อยนะ ฮิวจ่าหน่อยนะ โอเคโดดนะจ่าโดดนะมันโดดนะถอยมาไกลครับถอยมาไกลหมอถอยมาไกลหมอถอยมาไกลหนึ่งสองสามยิง ยิงครับยิง นี่ครับผ่านผ่านต้องผ่าน โอเคหมอ มันจะจับผมมันจะจับทุกคน โอ๊ยมันต่อยสามทีนะมันต่อยสามทีนะหลบนะ หลบ มามันจะหันมาต่อยนะมันจะหันมาต่อยนะจริงนะ โอเค โดนจับนะผมโดนจับ ขอบคุณของขวัญจากน้องเรนโบว์ด้วยนะครับผมโอ้ย มาเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับอันนี้หลบเลเซอร์อย่างเดียวนะ ขอบคุณนะครับอาร์มี่หนึ่งดวงจีจีหนึ่งชิ้นแล้วก็บูฮูหนึ่งชิ้นแล้วก็ดอกกุหลาบหนึ่งชิ้นแล้วก็จีหนึ่งพวงแล้วก็ติ๊กต็อกหนึ่งชิ้นนะครับสวัสดีคุณสุวิทย์ด้วยนะครับ ได้อยู่เซิร์ฟหน้าครับ มันจีใครมันจี อ่าอินเฟอร์เรียบร้อยเดี๋ยว แสงสวยเรียบร้อยยิงครับยิงครับหมอหมอเหลือฮิวเท่าไหร่หมอเหลือฮิวเยอะไหมเหลือฮิวเยอะไหมหมอเหลือฮิวเยอะไหม ก็ถามหมอหมอเหลือฮิวเยอะไหม ยี่สิบสามโอเคได้ครับบอกได้เลยบอกได้เลย อืมจะแตกครับจะแตกอันนี้จะแตกนะอือ อันนี้จะแตกนะเราจะแตกเราต้องเข้าไปครับ โอเค นะ โอเคครับ แบบง่ายครับ ได้ครับผม ยิงเลยครับยิงเลยครับผมเพื่อโดนจับฮะ ตาตายิงไม่ตา ตายิงเลย ไปหลบหลบข้างนี้หลบไปข้างหลังไปข้างหลัง เอ้ย เฮ้ยมีคนเกือบล้ม โดนปาดอีกรอบนึงครับอาปาเก้อาปาเก้ อาปาเก้ เฮ้ยหลบมันต่อยสามหมัดนะ ต่อยสามหมัดนะไปแล้วไปแล้ว โอเค แม่ใกล้แล้วนะแม่ขึ้นหลอดแล้วแม่ เออ ไม่เป็นไรแม่พัก โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่พักแล้ว โดนจับครับผม อันนี้ damage หลักจะโดนจับบ่อยเฮ้ยชักกระลิ่งครับชักกระลิ่งชักกระลิ่งทุกคนแกตลิงแกตลิงแกตลิง แกตลิงที่ไป หนึ่งสองสามยิง ยิงยิงกัน ยิงกันอย่าให้มันทุบสวยครับผมมา ไม่ได้ยิงจ่าๆจังๆสักทีนะบอส มายิงจ่าๆจังๆเนี่ย เฮ้ยหลบหลบมันปวดหัวมันปวดหัว หลบ เอ้ยเอ้ยโดนจับยิงเลยฮะ ปล่อยสามทีนะมันปล่อยสามทีนะ โอ้ย โดน โอ้ยโดนทุกช็อตแล้วบอกว่าไม่โดนระวังระวาด้วยนะครับระวังระวานะครับผม ระวานี่คือสำคัญนะครับผมระวังใครจะแตกเช็คนะ ตามจ่าแล้วสบายใจแล้วแต่ ชักกระสุนหน่อยจ้า มันปวดหัวจ่าวิ่งมาวิ่งมา ทันไหมทันกันไหม อุ้ยเกือบล้มครับวาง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 ทันกัน ระวังครับระวังมันปาดมันปาดมันปาด โอเคครับ เกิดจากกูแล้วครับโอเคเวฟสุดท้ายแล้วนะไม่เป็นไรยิงมันไม่เข้านะยิงมันไม่เข้านะไม่เป็นไร ไปแช่เอาเกาะก็ได้ครับไปยืนแช่เอาเกาะ อันนี้ผมจะแตกแล้วสวัสดีคุณวรัตน์นะครับ มาหลบตรงนี้ครับถ้าใกล้เต็มมาหลบหลบตรงนี้แล้วก็ให้มันใกล้เต็มแล้วเราค่อยเข้าอะเข้าไปเหยียบระวาหมอดูหน่อยครับหมอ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  โอเค โอ้ย <laughs> มามาไม่เป็นไรอะปาเก้ หลบนะหลบนะ เหนื่อยเหนื่อยนี่แหละเหนื่อยคนคนพูดนี่แหละ แบ่งโสมครับแบ่งโสมหมอเหลือลูกฮิวกี่ฮิวครับ หาเช็คลูกฮิวหน่อยไหวไหม เอ้ย ใครแตกตรงข้างหน้าเราครับใครแตกตรงข้างหน้าเราอือหือผมเห็นคนแตกนะครับวิ่งไปทางนี้จ่าแตกข้างหน้าครับ จ่าแตกข้างหน้านะฮะ โอเคได้ครับเล่นได้ครับ ไม่เป็นไรเล่นได้ครับยังเล่นได้อยู่ โบมาหรือยังโบเดี๋ยวรอโบแป๊บหนึ่งนะหรือว่าเก็บลูกฮิว ยิงนะโอ้ยอย่ายิงก็ได้ หลบเลเซอร์ ยิงครับยิงครับ อ่าเว็บสุดท้ายนะทุกคนอดทนนะชักแกลลิงครับชักแกลลิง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 เลย มาดบไปข้างนอกมาดบไปข้างนอกทุกคนมามายิงมายิงหนึ่งสามยิง ให้แตกครับคนให้แตกให้ทันนะ พอครับพอครับยิงไปไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเราเอาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ครั้งหนึ่งก็ได้นะ หลบนะมันปวดหัวนะท่านี้โคตรแรงเลยนะบอกบอกไว้ก่อน หลบนะครับผมมันปาดนะมันปาดนะ นี่มันนี่ เฮ้ย นะครับทุกคน <laughs> ก็จับผมยิงนะครับยิงนะยิงฟรีครับยิงฟรี ระวังครับกดหัวกดหัว แล้ว ค่อยๆยิงไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเน้นตัวครับเน้นตัว ไม่ต้องยัดนะไม่ต้องยัดใจเย็น เผื่อมัน เผื่อมันสับขาหลอกนะ จ่ามีแค่ลิงนะจ่ายิงแค่ลิงให้หน่อย ยิงแค่ลิงเลยยิงแค่ลิงเลยยิงแค่ลิงเลย ยิงแค่ลิงเลยครับสองคนยิงแค่ลิงเลยยิงแค่ลิงเลยยิงแค่ลิงทันนะ เรียบร้อยครับโอเค เรียบร้อยครับผม